อ่ะ เหี่ยวเหรอ อ่ะปกติ ก็ไม่เหี่ยวนะ แบบ แต่ก็แอบเสียเซลล์เล็กน้อยที่บอกว่าคอเหมือนคุณยายที่บ้านเลยค่ะ คอไปแล้วคอไปแล้วจริงๆหรอ จริงๆหรอนี่คือกำลังแบบว่างงอยู่เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์หลายคนมากว่าคอแม่คอไปแล้วคอ คือตอนนี้นะคะอุ้มก็อายุแบบ40แล้วนึกออกไหมก็ไม่ใช่แบบว่า วัยรุ่นแล้วแล้วถามว่าคอไปแล้วคือในเรื่องของคอตรงนี้เวลาพูดอ่ะมันจะมีอย่างนี้ถูกปะคนเราเวลาพูดอ่ะซึ่งเราเป็นคนที่ลีนมากไม่มีไขมันเนี่ยความที่แบบออกกำลังกายเยอะแล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบมีไขมันเยอะคือพอเราไม่มีไขมันเนี่ยมันก็ทำให้คอของเราตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีความแบบเป็นแบบ อูมหรือเป็นแบบตึงๆฟูๆนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่มีไขมันไงเธอคือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตึงอ่ะพอมันตึงถ้าทำปกติอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เหี่ยวนะไม่ได้เป็นหนังเหี่ยวๆ <laughs> คือเห็นบางคอมเมนต์มาบอกว่าอะไรวะเห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะฉันตกใจมากเลยอ่ะนี่ฉันถึงจุดที่ฉันเป็นคุณยายแล้วหรอยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ด้วยความที่มันลีนไงพอมันลีนอ่ะมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเราอ่ะคอเหี่ยวแต่จริงๆมันไม่เหี่ยวนะแต่ว่ามันไม่มีไขมันนะมันคือหนังอ่ะเธอจ๋าน้องๆจ๋าทุกคนจ๋าแม่ตกใจนะบอกว่าแม่คอเหี่ยวแม่แบบ ก็ยอมรับว่าก็40แล้วมันก็ต้องมีกันบ้างแต่ถามว่าก็บำรุงขั้นสุดเหมือนกันนะแต่คอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำยากถูกไหมคอกับหลังมือเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ มันมี skin น่ะมันไม่มี fat อะมันคือ skin ไงเนี่ยมันคือ skin เห็นปะมันไม่มี fat เลยอะคอก็เหมือนกันเนี่ย มันคือ skin มันไม่มี fat เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบติดไปเลยกับผิวหนังเรามันติดกับกระดูกอะมันไม่มี fat ไงมันตึงอะเข้าใจปะ มันไม่ได้ตึงจากไขมันแต่มันตึงจากผิวหนังที่มันไม่มีไขมันก็คือดูเหนียงเหนียงไม่มี ถ้ากลมอย่างนี้มีนิดนึง แต่ถือว่าน้อยมากเพราะว่าเป็นคนที่ลีนไงคะคนลีนกับคนผอมไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ได้ผอมแต่ว่าลีนเพราะว่าเราออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็กินอาหารที่มันแบบว่าไม่ค่อยได้ไปกระตุ้นให้มันแบบว่ามีไขมันเยอะสักเท่าไหร่จริงๆเวลาที่อ้วนเนี่ยทุกอย่างมันก็ขึ้นมาเป็นปกตินะเหนียงก็จะกลับมาอะไรก็จะกลับมาทีเนี้ยจังหวะในการพูดอ่ะคอมันคือกล้ามเนื้อมัดหนึ่งถูกไหมมันก็ต้องมีการขยับแต่ถามว่าเป็นริ้วรอยแบบเหี่ยวแบบอย่างเงี้ยแบบเป็นเหี่ยวเหี่ยวชั้นๆหนังคนแก่แบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ไง ก็เสียเซลล์นิดนึงอ่ะนึกออกมาถ้าถามว่าแบบ ถึงขั้นว่ามันแบบ เหี่ยวเป็นคนแก่มามันก็ไม่นะหรือว่าไง หรือว่ามันใช่ ก็แอบเสียเซลล์นิดนึงนะ แต่ก็ไม่หรอกเนาะได้อยู่นะ อ่ะวันนี้ก็จะมา ไขข้อข้องใจให้ฟังนิดนึงว่าทำไมถึง คนมาถึงคอมเมนต์ว่ามีคอเหี่ยวๆก็คือไม่ได้เหี่ยว อาจจะเหี่ยวแหละก็ด้วยวัยเลข4แล้วมันก็อาจจะมีเหี่ยวบ้างตามกาลเวลาตามแรงโน้มถ่วงของโลกการที่มัน หนังคอเนี่ยมันทำไม่ได้เข้าใจปะ หนังคอมันเป็นอะไรที่ ไม่มี เลเซอร์หรือว่าอะไรตัวไหนที่มันจะทำให้เราไม่เหี่ยวได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีไปทำแบบโบท็อกคออะไรเขาก็มีคนไปทำกันนะที่แบบโบท็อกคอให้มันแบบตึงตลอดเวลา แต่ เราพี่ก็ว่า พี่ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นอะจุดที่จะแบบว่าต้องโบท็อกคอ มันก็ยังได้อยู่นะทุกคน ครีมบำรุงก็ จะบำรุงไปนี่ก็คือเป็น routine ตอนเช้านะคะ บำรุงเวลาบำรุงก็ลงคอด้วยนะแต่อย่างที่บอกคนเรามันคือกล้ามเนื้อคอเวลามันพูดอะ อย่ามาให้ดูใกล้ๆอ่ะ เหี่ยวเหรอ อ่ะปกติ ก็ไม่เหี่ยวนะ แบบ แต่ก็แอบเสียเซลล์เล็กน้อยที่บอกว่าคอเหมือนคุณยายที่บ้านเลยค่ะ เอาดีเอาจริง มันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ ก็ไม่นะ <laughs> ก็ได้อยู่เลข4แล้วอะค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติถ้ามันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเหี่ยวไปบ้างแต่สำหรับคนที่เลข4ดูแลตัวเองได้มาขนาดนี้นี่ก็ถือว่าก็ภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งนะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองนะคะมันเป็น